สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับรายการเร็ววันนะครับ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสที่ 19 นะฮะเพื่อนๆครับวันนี้ ดาวหลายดวงยังโคจรมารุมมาตุ้มครับเต็มหมดนะครับมันก็เลยทำให้ มีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นหรืออาจจะมีเหตุการณ์อะไรสำคัญของบ้านเมืองนะครับในช่วง จริงๆมันมาตั้งแต่ วันพุธพฤหัสศุกร์นะฮะ3วันนี้นะครับน่าจะมีเหตุการณ์อะไรสำคัญนะฮะเพราะว่าดาวมันโคจรอันนี้เรามองในมุมคร่าวๆ ไม่ได้เจาะลึกมันต้องเป็นเรื่องอะไรนะฮะวันนี้เราคุยทั่วไปก่อนเพราะว่าวันนี้ จังหวะดาวก็เลยบอกเพื่อนๆต้องระมัดระวังนะครับในการตัดสินใจ อะไรต่างๆด้วยนะครับเพราะว่า กลุ่มหรือกลุ่มดาวที่ รวมตัวกันมันมักจะเกิดแรงกระเพื่อม บางราศีเป็นเรื่องเงินบางราศีเรื่องงานบางราศีเรื่องความรักนะฮะมันไม่เหมือนกันนะ ไม่ใช่ทุกคนต้อง เรื่องเงินก็พร้อมกันทั้งเฮโลกันทั้งหมดทั้งประเทศนะฮะ หรือว่าไปเรื่องความรักก็รักทั้งหมดทั้งประเทศไหมฮะมันแต่ละราศีเกิดแรงกระเพื่อมที่แตกต่างกันผมเชื่อว่าเพื่อนๆพอจะทราบเนาะพอดาวย้ายปุ๊บคนนี้ ราศีนี้ไปเรื่องเงินเลยราศีนี้โอ้โหงานมาเลยนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่คล้ายๆกันอย่างหนึ่งนะไม่รู้เพื่อนๆ สังเกตไหมฮะผมเชื่อว่า ในช่วง ตั้งแต่ดาว เสาร์ย้ายนะฮะตั้งแต่13นู่นนะฮะ หลายคนจะเจอ คนรอบตัว มีปัญหา แล้วก็มาบ่นมาระบายมาขอความช่วยเหลือ มา เรียกว่าเอาความทุกข์มาปรับทุกข์นะครับนี่เพื่อนๆหลายคนอาจจะเจอหรือได้ยิน หรือเหตุการณ์แบบนี้จะเริ่มมานะครับอันนี้ผมก็บอกไว้ล่วงหน้าว่า ช่วงนี้ พอดาวเสาร์ย้ายเนี่ยดาวเสาร์มันเป็นดาวแห่งความทุกข์นะครับ อยู่ๆปัญหาเรื่องเงินมาเฉยเลย บางคนบางราศีอยู่ปัญหาเรื่องงานมันผุด ค่อนข้างตึงเครียดเฉยเลย บางคนทะเลาะกับคนรอบข้างหรือมีปัญหาเรื่องชีวิตคู่ความรักหรือมีปัญหากับญาติพี่น้องเพื่อนฝูง หรือเพื่อนบ้านนะฮะก็มีเฉยเลย รวมถึง บางคนก็เป็นเรื่องสุขภาพร่างกายนะฮะ ตั้งแต่เสาร์ย้าย คือกลางเดือนไปต้นมานะฮะร่างกายกระสอบกระแสป่วยไม่สบายเป็นนู่นเป็นนี่หรือบางที โรคบางโรคเราอาจจะไม่ได้เป็นมานานแล้วอยู่ๆมันก็มาผุดมาเป็นนะครับนี่คือสิ่งที่ เป็นเอฟเฟกต์นะฮะจากเรื่องของหรือผลพวง จากการที่ดาวย้ายนะฮะมันแค่เริ่มต้นนะครับพอเขาอยู่ยาวเหมือนกันนะ อยู่2ปีนะ ฉะนั้นมันก็จะมีเหตุแต่ไม่ใช่ต้องมีความทุกข์แบบนี้ตลอด2ปีนะครับเพียงแต่ว่ามันเหมือนกับว่าทักทายว่าฉันมาแล้วนะ ดาวย้ายไปอยู่ราศีอื่นนะฮะ ฉันขยับแล้วนะ มันก็ให้เรารู้โอ้ทำไมช่วงนี้ปัญหาเรื่องเงินมาปัญหาเรื่องงานมาปัญหาเรื่องความรักมาปัญหาเรื่องคดีความมาหรือปัญหาเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งหัวร้อน ทะเลาะเบาะแว้งคนรอบข้างคนรอบตัวจังเลยนะฮะนี่คือสิ่งที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าดาวย้ายแล้วเดี๋ยวมันจะไปกระทบเรื่องอะไรหรือมันจะดีเรื่องอะไร อันนี้ผมทำคลิปแยกไว้ต่างหากเลยนะฮะคงดูใน playlist ได้นะฮะเพราะว่ามันก็มีเรื่องของดาวเสาร์ย้ายนะฮะเกิดแรงกระเพื่อมอะไรที่สำคัญบ้างนะครับโอเคครับมาดูเรื่องของ เลขและสีมงคลกันดีกว่านะครับเลขแรกครับคือเลข1เลขต่อมาครับคือ เลข6เลขต่อมาครับคือเลข4 1 4 6 8แล้วก็เลขที่วันนี้มักไม่ค่อยใช้กันนะครับคือเลข7นะครับ1 4 6 8ได้ เลข7เลี่ยงนะครับประมาณนี้นะ รวมถึงเรื่องของ สีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีแดงนะฮะ สีต่อมาคือสีเขียวนะครับ สีต่อมาคือสีฟ้านะฮะ สีสุดท้ายคือสีดำนะครับสีที่วันนี้มักจะเลี่ยงๆนะครับคือ สีม่วงนะครับสีเดียวนะฮะในช่วงนี้ก็เตือนนิดนึงนะครับในระยะนี้ถ้าเป็นเรื่องของ ทิศทางซ้ายขวาวันนี้เลือกฝั่งขวานะฮะแล้วก็ฝั่งขวาไม่พอนะครับใน มุมอีกมุมหนึ่งคือด้านบนนะฮะขวาและด้านบน ที่โอเคที่สุดนะครับ โอเคนะแล้วก็ ในจังหวะนี้ครับมุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ อย่างที่บอกว่าสักครู่นี้นะฮะว่าดาวมันย้ายหลายดวงนะครับการที่ดาวย้ายหลายดวง ในช่วง 2-3 วันนี้เพื่อนๆอาจจะต้องมีการตัดสินใจ เรื่องสำคัญบางสิ่งนะครับ เรื่องงานก็ได้เรื่องเงินก็ได้เรื่องความรักก็ได้อยู่แต่ว่าราศีไหนราศีนั้น แต่เดี๋ยวเราก็ได้ดู เดี๋ยวเราก็ได้ดู ในดวง2ราศีนะฮะที่จะคุยกันนะว่า วันนี้มีเรื่องอะไรของเราที่ต้องระวังนะครับ ก็ดูจากนี้แหละ ดูเป็นรายราศีแต่เพื่อนๆบางทีเราอยากจะดูดวงแฟน ยุคปัจจุบันบางคนก็ดูกัน2ราศีนะ คือดวงเราเสร็จปุ๊บราศีแฟน เจออะไรบ้างนะฮะเพราะว่า <coughs> เรา บางคนก็อยากรู้ ว่าแฟน มีเรื่องงานปวดหัวไหมมีเรื่องเงินเป็นยังไงถ้าเงินดี ช่วงนี้จะได้ประกบหน่อย <laughs> คือบางคนบ่นบางคนมาเล่าให้ฟังอย่างนี้เลยนะ หรือบางคนเรื่องความรัก ต้องระวัง บุคคลที่3งั้นจะได้ตามดูสอดส่องใกล้ชิดนิดนึงโอ้โหแบบ แม่ตัวเราดูคนเดียวไม่พอนะฮะ ยังเป็นห่วงแฟนอีกนะครับบางคนมีลูกด้วยเกินดูลูกด้วยนะครับแกแล้วแต่นะฮะเพราะว่ามันก็ดูได้ทุกราศีแหละ เพราะเราออกมีทั้ง12ราศีเพื่อนๆก็ลองดูได้นะฮะ แต่โอ้ไม่ธรรมดากันนะเป็นห่วงแฟนนะครับเลยดูของแฟนด้วยนะครับเป็นห่วงเป็นใยต่อมานะฮะเพื่อนๆครับนี่คลิปนะฮะเหมือนที่สักครู่ที่ผมบอกนะครับผม ลงคลิปไปตั้งแต่วันที่13แล้วนะฮะเพราะว่า13ที่ผ่านมานู่นนะฮะ ดาวเขาย้าย แล้วดาวเสาร์เขาย้าย2ปีนะครับแรงกระเพื่อมนะครับโอกาส2ปีชี้ชะตาจริงๆนะเพื่อนๆว่า2ปีที่ผ่านมา ชีวิตเราเปลี่ยนไหมฮะ ถ้าเราเปรียบเทียบนะเพราะว่าจากนี้ไป2ปีดาวเสาร์เขาย้ายเนี่ย แต่ถ้าเราดูจริงๆผมว่าส่วนใหญ่ดาวใหญ่ๆย้ายเนี่ยชีวิตคนจะเปลี่ยนนะฮะง่ายๆคือผมเชื่อว่าหลายคนนะฮะ ปีนี้ปี69เลยไหมครับตั้งแต่ปี67นะครับตั้งแต่ต้นปี67ที่ผ่านมา ย้อนไป2ปีเพื่อนๆมีชีวิตอะไรเปลี่ยนบ้างไหมฮะเรื่องงานเปลี่ยนไหมครับ เรื่อง ที่อยู่อาศัยเปลี่ยนไหมฮะ เรื่องของสังคมคนรอบข้างการสูญเสียหรือมีสมาชิกอะไรใหม่นะฮะบางคนเปลี่ยนนะฮะแล้วก็เรื่องความรักนะครับหรือครอบครัว บางคนเปลี่ยนนะฮะเป็นแฟนก็มี หรือโสดอยู่มีคนเข้ามาใหม่ก็มี หรือมีเรื่องของการได้ทำอาชีพเสริมนะฮะไม่เคยทำอาชีพเสริมก็มีอาชีพเสริมในช่วง2ปีที่ผ่านมาบางคนมีอะไรเปลี่ยนแปลง แทบทุกอย่างก็มีนะฮะอันนี้สุดยอดเลย ผมว่าใครที่เปลี่ยนพร้อมๆกันภายในปีเดียวกัน หรือเจอเรื่องอะไรที่แบบ หนักหนาสาหัสในปีเดียวเนี่ยเพื่อนๆเคยมีไหมฮะ ปีไหนสักปีหนึ่งที่บางคนจำปีจำตัวเลขปีได้เลย ปีนั้น บางคนแบบมีสูญเสีย ญาติผู้ใหญ่คนที่รักบางคน ไม่พอนะฮะสูญเสีย ญาติผู้ใหญ่เสร็จปุ๊บมีเรื่องอกหักอีกนะฮะ บางคนมีเรื่องป่วยไม่สบายบาดเจ็บ หรือมีเหตุอุบัติเหตุต่างๆนานานะฮะในปีเดียวกันอีกนะฮะ แล้วก็บางคนก็เรียกว่ามีคดีความหรือถูกฟ้องร้องในปีเดียวกันอีกนะฮะ คือโอ้โห ผมเชื่อว่าเพื่อนๆจะจำปีที่ ทำให้เราชีวิตเราเปลี่ยนที่สุดได้นะครับ บางคนมีสูญเสีย แต่บางคนปีดีๆถ้าดาวดีๆมานะ ไม่ใช่ว่าดาวเสาร์ย้ายต้องเจอเรื่องแย่ๆนะฮะ บางคนดาวใหญ่ๆย้ายปึ้งปุ๊บนะฮะ ได้ซื้อบ้านมีแฟนด้วย บางคนมีบุตรตาม มีคนมีเรื่องของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะฮะหรือมีชื่อเสียงในปีนั้นอีกนะครับคือ ชีวิตเรานะมันจะมีปีลักษณะแบบนี้นะฮะเท่าที่ผมสังเกตนะฮะ ปีที่เปลี่ยนครั้งสำคัญเนี่ยมันมีประมาณ 4-5 ครั้งนะฮะตั้งแต่เกิดเลยนะ 4-5 ครั้งนะฮะแล้วมันก็จะอยู่ในช่วงประมาณ1ถึง20เนี่ยนะครับประมาณ1ครั้งนะฮะ แล้วก็ช่วง20ถึง30เนี่ยก็ประมาณ1ครั้งนะฮะ นี่แหละมันทุกๆ10ปีเนี่ย มันมักจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญแบบ ช็อตฟิลแบบเปลี่ยนแรงๆนะฮะ1ครั้งนะครับ บางคนก็ดูวงรอบ12ปีเนี่ยแต่มันจะมีนะฮะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองดูว่าปี ล่าสุดของเรา ที่เปลี่ยนแรงๆนะฮะ คือปีไหนนะครับถ้ามันใกล้จะ12ปีแล้วแปลว่ามันก็ใกล้ เหตุการณ์สำคัญที่กำลังจะพบและเจอแล้วนะครับก็เตรียมความพร้อมไว้นะฮะโอเคนะฮะเดี๋ยวหลังจะมาเล่าเรื่อง ทำไมมัน ชีวิตคนเรามันเปลี่ยนแปลงได้ 4-5 ครั้งต่อปีหรือว่าวงรอบหนึ่งของชีวิตมักจะมีความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะฮะเดี๋ยวหลัง ถ้ายังไม่ลืมนะต้องบอกถ้าเราไม่ลืมเพราะว่า พูดเสร็จบางทีก็ไม่ลืม รับเคยนัดไว้ จะลงคลิปนี้ลืมต้องไปลงอีกวัน2วันก็มีนะฮะโอเคครับก็ถ้าไม่ลืมจริงนะ ก็ดูแลร่างกายตัวเองครับช่วงนี้ป่วยไม่สบายนะฮะอันนี้ผมก็จะทิ้งไว้ใน ลิงก์ข้างล่างนะว่ามันจะเปลี่ยนเรื่องอะไรบ้างนะครับมันเปลี่ยนชะตาสำคัญกันนะ2ปีผมทำอะไรมนุษย์เราทำอะไรได้หลายอย่าง ภายในปีหนึ่งก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะแล้วนี่2ปีนะครับโอเคครับขอบคุณ Super Thanks นะฮะขอบคุณทุกๆวันด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาเจอกันในทุกรูปแบบนะฮะ แล้วขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับขอบคุณที่ support ช่องแล้วก็มา ดูคลิปอะไรที่มันมีพิเศษพิเศษนะฮะขอบคุณมากๆนะครับ ดูดวง12ราศีฮะ ชาวราศีมังกรกุมมีนครับเริ่มที่มังกรนะฮะวันนี้กิจกรรมภารกิจเรื่องงานเด่นเคลียร์แก้ปัญหาสำคัญสำเร็จมีดวงเกี่ยวกับการจัดการงานเชิงรุกน่าพอใจอะไรต้องเร่งรีบลงมือเอาให้เสร็จไวๆนะฮะผมดูว่าช่วงนี้ดาวแห่งความขยันโคจรทับเหมือนกับได้แบตเตอรี่ก้อนใหญ่ๆก้อนใหม่คือเข้ามาฝังชิปในร่างกายทำให้เราขยันขึ้นไอเดียดีขึ้นถ้ามีปัญหาอะไรเราจะแก้ปัญหาได้เวลาส่วนตัวจะน้อยลงเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้อง save เรื่องของกิจกรรมบางอย่างด้วยนะครับเพราะไม่งั้นมันจะต้องทำงานของเราเองเรื่องของคนอื่นด้วยหรือกิจกรรมส่วนตัวมีเรื่องครอบครัวมาอีกเนี่ยมันก็จะยุ่งเพราะฉะนั้นช่วงนี้จัดการเรื่องเวลาและมันจะไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ช่วงนี้อะไรที่ไหว้วานให้ใครช่วยเหลือได้ก็รีบเร่งนะฮะมันจะดูยุ่งๆหน่อยเพียงแต่ว่าถ้าเราจัดทับในเรื่องการวางแผน อะไรควรทำก่อนหลังดีๆมันจะผ่านพ้น เรื่องวุ่นๆได้และแถมผลงานถือว่าน่าพอใจนะในช่วงนี้นะฮะเผื่อมีเรื่องอะไรต้องคุยต้องเคลียร์ ก็น่าพอใจจังหวะเด่นเรื่องของเงินทองครับ ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายฉับพลันมานะฮะค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงมานะฮะค่าใช้จ่ายมองไม่เห็นก็มานะฮะฉะนั้นช่วงนี้จะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างจะยุ่งๆเยอะหน่อยนะครับแต่ข้อดีคือเรายังสามารถจะคิดเคลียร์แก้ลุยคุยจัดการเรื่องของค่าใช้จ่ายได้ในท้ายที่สุดมีค่าใช้จ่ายบ้านและครอบครัวที่เสริมเข้ามามีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องประดับเครื่องแต่งกายของสวยงามเสริมเข้ามาด้วยนะครับในช่วงนี้แต่ยังดีที่มันพอจะหมุนหรือพอจะรู้ว่าควรใช้แค่ไหนนะครับก็สบายใจได้ส่วนเรื่องของ ท่านที่ต้องเรียกว่า ค้าขายนะฮะหรือทำงานสวิตต่างๆนะครับช่วงนี้เด่นเรื่องลูกค้าเด่นเรื่องการเจรจาเด่นเรื่องของการโน้มน้าวใจคนเด่นเรื่องของการจัดโปรโมชั่นหรือกระตุ้นยอดขายจัดไปนะฮะแล้วก็เรื่องของความรักคนที่โสดช่วงนี้ดวงดีนะครับในการพูดคุยมีอะไรที่จะพึ่งพาไหว้วานให้ช่วยหรือมีเรื่องที่จำเป็นสิ่งก็ตามที่จะทำนะฮะหรือว่าพอจะอยากคุยนะฮะช่วงนี้คนโสดก็ถือว่าพอจะเป็นโสดที่เลือกได้นะครับ จะชอบจะคุยหรือจะเดินสานต่ออะไรก็ว่าไปนะฮะอยู่ที่ใจเรานะส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วนะฮะดาวความรักดวงแฟนเสริม ช่วงนี้ดวงแฟนเสริมมันจะช่วยเรื่องเงินทองช่วยเรื่องผลประโยชน์หรือให้คุย เรื่องสำคัญจะใช้ไว้วานให้ทำอะไรเป็นพิเศษก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะฮะ สุขภาพร่างกาย ช่วงนี้ทุกเพศทุกวัยให้ระวังปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ บางทีนอนไม่พอ หรือพักผ่อนไม่พอทำให้ป่วยนะฮะ save ร่างกายในส่วนนี้ด้วยนะครับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงดวงเสริมมีอะไรที่ไม่สบายใจอึดอัดหรือว่ามีอะไรที่กังวลนะฮะสามารถจะเคลียร์แก้ลุยคุยจัดการ ถือว่าน่าพอใจจังหวะดาวมันดีนะครับ แล้วก็ประการต่อมามุมดาวเกี่ยวพันกับเรื่องของ ท่านที่ เสน่ห์นะฮะเสื้อผ้าเน้นสีมงคลไว้นะฮะใบหน้าแต่งหน้าแนวสะอาดสว่างสบายตาร่างกายกลิ่นหอมอย่าลืมนะฮะลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้พยายาม อยู่ใกล้ชิดดีๆสอนสั่งดีๆเขาจะเชื่อฟังนะครับต่อมาชาวราศีกุม มุมดาวเด่นเรื่องของการเดินทางการแก้ปัญหาการจัดการงานหรือภารกิจอะไรที่ต้องทำในช่วงนี้ก็ยังอยู่ในจุดที่น่าพอใจ ช่วงนี้มีไอเดียเยอะนะครับความคิดความอ่านอะไรหลากหลายอย่างมันมีไอเดียที่จะไปทำอะไรพิเศษมีไอเดียที่จะจัดการเรื่องสำคัญสำคัญ มีวิธีการแก้ปัญหาสำคัญสำคัญถือว่าช่วงนี้ไอเดียสมองปัญญามาพร้อมๆกัน แถมไหวพริบดีวาทศิลป์เยี่ยมอีกนะฮะพูดคุยให้ใครเชื่อถือดูแลแก้ปัญหาโอเคสำเร็จนะครับจังหวะดาวมันดีมีดวงการทำงานเชิงรุกเด่นเผื่อจำเป็นต้องทำอะไรที่เร่งหรือด่วนหรือแข่งกับเวลาก็ประสบผลสำเร็จครับจัดเวลาดีๆนะผมเชื่อว่าชาวราศีกุมทำได้เยอะมาก หรือทำอะไรได้สำเร็จหลายอย่างมากในช่วงนี้ด้วยนะฮะเรื่องของการเงินครับช่วงนี้ค่าใช้จ่าย หลักๆเลยคือเรื่องของการเดินทาง การออกงานการเข้าสังคม หรือแม้แต่ซื้อหรือซ่อมอะไรบางอย่างนะครับแปลว่าช่วงนี้มันใช้เงินจุกจิกมันไม่ได้แบบเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อน แต่มันอะไรเล็กๆน้อยๆเก็บเล็กผสมน้อยก็ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับและ ข้อต่อมาครับท่านที่จำเป็นต้องซื้อของสำคัญจริงๆมันซื้อได้นะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้ถ้าจะคุยเรื่องผลประโยชน์ หรือช่วงนี้ตั้งใจจะทำอะไรที่เกี่ยวกับเงินเป็นพิเศษ ก็ยังดูว่ามีโอกาสมีโชคลาภด้วยนะฮะมีโอกาสได้อะไรที่พิเศษสำคัญหรือใครที่รับปากอะไรกันไว้ก็จะทำตามที่คุยกันนะครับฉะนั้นช่วงนี้เรื่องเงินพอจะคาดหวังได้ใครค้าขายและอย่างนี้จัดโปรโมชั่นทำกำไรในสั้นๆอะไรที่เกี่ยวข้องกับเงินทองสามารถหมุนช็อปใช้ได้ในท้ายที่สุดทุกเรื่องอันนี้ให้สบายใจได้นะครับว่า สุดท้ายยังพอหมุนเรื่องเงินทองได้ความรักคนที่โสดระวังเจอคนที่มีคู่แฟนแล้วนะฮะจริงๆมันสแกนได้ คือใช้เวลาในการตรวจเช็คหรือมองทบทวนดีๆมันจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ส่วนเรื่องของคนที่มีคู่แฟนแล้วดาวความรักในช่วงที่ดวงแฟนเสริม มีโอกาสช่วยเหลือเกื้อกูลแก้ปัญหากันและกัน มีดวงเกี่ยวกับการจัดการปัญหาระหว่างกันดีเป็นพิเศษอะไรที่เรากังวลหรือไม่สบายใจ อะไรที่เราวิตกนะสิ่งใดก็ตามช่วยเหลือกันดีนะฮะพึ่งพาได้นะฮะไหว้วานให้ช่วยกันและกันอย่างที่บอกว่าพอจะเป็นมิตรต่อกันนะครับแต่คนโสดต้องระวังเจอคนที่มีคู่นะผมขีดเส้นใต้ไว้นิดนึงแล้วกันนะครับแล้วก็ เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆใบหน้าแต่งหน้าแนวอ่อน สะอาดตาดูธรรมชาติได้นะฮะส่วนลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ดวงเสริมมีอะไรที่ไม่สบายใจอึดอัดเราสามารถจะช่วยทางตรงทางอ้อมได้ให้สบายใจอยู่นี้ได้รวมถึงเรื่องของ สุขภาพร่างกาย เจ็บคอร้อนในเป็นหวัดนะฮะไม่ค่อยสบายตัวท่านในวัยซอครับ ผมห่วงเรื่องของเบาหวานความดันไมเกรนกรดไหลย้อนใครที่มีโรคประจำตัวเหล่านี้ ช่วงนี้มันจะปะทุได้ต้อง save ร่างกายเป็นพิเศษด้วยนะครับต่อมาชาวราศีมีน มุมดาวดีเรื่องของงานการแก้ปัญหาการเจรจาผลงานตอนนี้ถือว่าเด่นมีอีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆจะเจอและจะเจอเป็นระยะจากนี้ไปคือปัญหาฉับพลันปัญหาที่คนอื่นวานให้ช่วยหรือเราทำงานเองอยู่ๆปัญหามันผุดขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับฉะนั้นช่วงนี้ประเมินงานให้ วางแผนอย่างหนึ่งคือถ้ามันมีปัญหาอะไรที่ฉับพลันต้องทำยังไงหรือถ้ามันไม่ได้ตามเวลาที่กำหนดไว้ต้องทำอย่างไรนะครับนี่คือสิ่งที่ให้วางแผนสำรองด้วยนะฮะแต่ให้รู้ว่าปัญหามันจะเริ่มเข้ามาอัดแน่นมากกว่าเดิมหรือภารกิจที่เข้ามาเริ่มเยอะและใช้เวลามากกว่าเดิมผมเลยมองว่าเพื่อนๆรีบเคลียร์ลุยคุยจัดการปัญหาให้เสร็จเร็วไว แล้วรีบ หาคนมาช่วยนะฮะผมเน้นเวลาให้ไวมันจะช่วยได้หลายอย่างนะครับ และเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายฉับพลันมาค่าใช้จ่ายคาดไม่ถึงมาค่าใช้จ่ายมองไม่เห็นมาค่าใช้จ่ายที่อยู่ๆก็ด่วนก็มีนะฮะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายพิเศษนะครับมันมาแน่ๆบางทีไม่คิดว่าจะซื้อเฉยเลยอะนะฮะหรือบางทีเรา ช่วงนี้นะครับการเงินก็ตึงๆนะฮะแต่อย่างน้อยให้รู้ว่าอยู่ๆมันก็มีเงินเข้ามาทันเวลาหรือยังพอเห็นแสงสว่างบางอย่างได้นะฮะหรือบางทีอดใจไม่ซื้อในบางเรื่องได้นะฮะแปลว่าเราพยายามควบคุม control ในสถานการณ์เกี่ยวกับการเงินและจะประสบผลสำเร็จนะครับ ต่อมาใครค้าขายนะฮะทำกำไรระยะสั้นเด่นเผื่อ มีไอเดียความคิดอยากจะทำกำไรในระยะสั้นทางใดทางหนึ่งนะฮะก็ถือว่าสำเร็จนะครับมองหาการขยายฐานการ ตลาดหรือว่าขยายฐานลูกค้าบ้างก็จะดีนะครับประการต่อมามุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับระวังปวดหัวร้อนในเจ็บคอเป็นหวัด ท่านที่ในวัยสวครับห่วงเรื่องอาหารการกินทำให้ป่วยครับกรดไหลย้อน ท้องผูกท้องเสียนะครับท้องผูกและท้องเสียต้องระวัง safe อาหารการกินหรือมื้ออย่าทานดึกเกินนะฮะมันไม่ค่อยสบายตัวความรักคนโสดช่วงนี้เด่นครับโสด ช่วงนี้คุยหรือสามารถรุกคืบคนที่เราชอบได้นะฮะส่วนคนที่มีคู่แฟนและดาวความรักในช่วงนี้ดวงเด่น ดวงแฟนเสริมมีเรื่องให้ต้องช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหานี่ผมดูนะเพื่อนครับจากนี้ไปเพื่อนๆจะเจอแฟนของเราที่มีปัญหาและเราต้องช่วย เหลือดูแลแก้ปัญหาช่วยเป็น the แบกนะฮะเรียกว่า อาจจะมีปัญหาเรื่องงานปัญหาเรื่องเงินหรือปัญหาเรื่องอะไรก็ตามส่วนตัวของแฟนเรานะครับช่วงนี้พยายามให้กำลังใจอะไรช่วยได้ก็ช่วยหรือเติมพลังใจให้เป็นพิเศษก็ได้นะครับสุขภาพร่างกายผมก็ยืมเตือนนะฮะทุกเพศทุกวัยนะครับระวังโรคประจำตัวนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกอาหารการกินทำให้ป่วยครับเสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มใบหน้าแต่งหน้าแนวอ่อนดูสบายตาหรือดูธรรมชาติได้นะครับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ดวงเสริมมีเรื่องให้ชื่นใจหรืออย่างน้อยมีข่าวให้สบายใจแต่ต้องระวังป่วยไม่สบายหรือมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวฮะลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงฮะหรือว่าถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงระวัง เลี้ยงระบบเปิดระวังหายนะฮะหรือว่าป่วยไม่สบายกลับมานะครับคอยสังเกตคอยดูแลคอย ป้องกันไว้ก่อนล่วงหน้านะครับจบครับขอบคุณที่ตามนะครับมีความสุขมากนะฮะเป็นกำลังใจครับเดินทางปลอดภัยนะปอนเดินทางปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ